เมื่อเช้าค่ะทะเลาะกันตีกันแบบรุนแรงพอสมควรแต่แม่อ้อมก็ออกไปห้ามทันแม่อ้อมก็โดนนิดหน่อยแค่แค่แบบเล็บนิดนึงนิดเดียวเองค่ะ ก็เลยต้องจับพี่หมอกออกมา คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวคืนนี้แม่อ้อมต้องให้อดข้าวอดน้ำ ด้วยหลังเที่ยงคืนเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะมารับไปทำหมันตอนเช้า ทีนี้เนี่ย ก็เลยถือโอกาสเลยว่า ขังไว้อย่างนี้ทั้งวันค่ะ ถึงพรุ่งนี้เช้าเลยรวมทั้งพี่เมฆด้วยพี่เมฆเดี๋ยวแม่อ้อมรอกรงก่อน เดี๋ยวกรงมาก่อน แม่อ้อมจะขังกรงเหมือนกันแยกออกมาเลยค่ะคนละกรงแล้วก็ให้ลุงกับ ฟ้าอยู่ข้างนอกคืนนี้ทั้งคู่ นะคะ เนี่ยตอนนี้พี่เมฆร้องอยู่ พี่หมอกก็จะร้องอยู่อย่างเงี้ยแม่อ้อมก็ขังไว้ก่อนอันนี้กรงพี่ฟ้าให้อยู่กรงน้องฟ้าก่อน อ่าให้อยู่กรงน้องฟ้าไปก่อน เขาก็ร้องอะค่ะแต่ถ้าเกิดเห็นแม่อยู่ก็ไม่ร้องนะแต่ถ้าแม่ไม่อยู่อาจจะร้อง ทะเลาะกันไม่ได้อะลูกอ้าวเดี๋ยวหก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 ลูกพี่หมอกพี่หมอกพี่หมอกเดี๋ยวหกลูกเดี๋ยวหกแล้วหนูไม่มีกินนะคะเดี๋ยวหกแล้วหนูไม่มีกินนะคะลูกโอ้โอ้โอ้เอามือมาแตะแม่ <laughs> แม่ ปล่อยหมอกออกไปแม่ปล่อยหมอกออกไปหน่อย แม่ปอกมองปล่อยหมอกหน่อย <laughs> ตอนแม่ออกไปห้ามศึกก็แม่อ้อมวิ่งใช่ไหมคะ แบบตะโกนด้วยวิ่งด้วยพี่ฝนก็ตกใจออกมาจากกรงด้วย จะวิ่งตาม <laughs> วุ่นวายกันพอสมควรค่ะ เพราะว่านี่แม่อ้อมก็จะไปทำงานก็ยังทำไม่ได้ทำอะไรเลยก็วุ่นวายกับเนี่ย จะไปทำงานบ้านแม่ก็ยังไม่ได้ไปแยกชั้นค่ะเนี่ยตอนนี้แยกชั้นอยู่ เนี่ย เพราะว่าเมฆอาการเริ่มหนักหนักมากอะก็คือว่า คือนัวเนียกับฟ้าและแล้วก็จะจะกัดฟ้าเอาเรื่องของเรื่องแม่อ้อมก็เลยต้องแยกไว้ คืนนี้ได้ร้องกันวุ่นวายแน่ ดูสิคะข้างล่างเนี่ยเปียกไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ อืม ไม่ร้องลูกไม่ร้อง โอ้ ข้างในก็ร้องข้างนอกก็ร้อง ไอ้ลุงก็วุ่นวายค่ะเดินวนค่ะอยากลงเคยเล่นไง โอ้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 เดี๋ยวบ่ายแม่มาเดี๋ยวบ่ายแม่มาเดี๋ยวบ่ายแม่มาปล่อยพวกหนูลูก ไม่ต้องร้องนะ อืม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 